ฝังใจมา10 ปีกับรอยบนหน้าที่ไม่มีวันหายล่าสุดหนุ่ม กรรชัยเผยเบื้องหลังดิวอริสราในวันที่แฟนเก่าซ้อมหนีรอดออกมายังไงเป็นประเด็นที่ทำเอาหลายคนช็อกไปตามๆกันเมื่อนางร้ายสาวดิวอริสราได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าสาเหตุที่เธอออกมาแฉเรื่องเว็บพนันมาเก๊า888พร้อมเผยทั้งน้ำตาเกี่ยวกับเรื่องในอดีตที่เธอเคยถูกคนบ้านนั้นทำร้ายร่างกายและจิตใจอย่างหนักในช่วงที่คบกับแฟนเก่าโดยมีหลักฐานเป็นภาพร่างกายของเธอที่มีรอยฟกช้ำและบาดแผลมากมายล่าสุด 8 กุมภาพันธ์ 66 IG ภูริพัฒน์_จัด_ให้ก็ได้เผยคลิปจากรายการข่าวใส่ไข่ที่หนุ่ม กรรชัยพิธีกรชื่อดังพูดถึงเรื่องของดิวอริสราและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นแผลในใจแล้วถามว่าเขาหลุดออกมาได้ยังไงก็คือมีคนไปช่วยออกมาถึงออกมาได้แล้วช่วยออกมาได้ในวันที่ช่วยออกมาได้คือดิวเข้า ICU นอกจากนี้ยังได้พูดถึงสาเหตุที่ดิวไม่ได้เข้าแจ้งความในตอนนั้นด้วยว่าในวันนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเขาคงไม่สามารถมาต้านทานอะไรแบบนี้เขาเก็บไว้ในใจจนเขาก็มาพบรักกับคนปัจจุบันของเขาเขาก็อยู่กินมีลูกกันมาต่างๆนานาเขาก็อยากจะลืมแต่มันลืมไม่ได้จากนั้นพิธีกรดังหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยได้ออกมาอัปเดตเพิ่มเติมในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์โดยเพจของอ๊อฟชัยนนท์ได้ออกมาอัปเดตข้อความสรุปว่าหนุ่ม กรรชัยเล่าผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าดิวอริสราเคยถูกหนึ่งในกลุ่มคนที่กำลังแฉ ทำร้ายร่างกายปางตายจนทำให้ช่วงหนึ่งดิวต้องเทงานและหายหน้าไป ถูกเอามาม่าต้มร้อนๆเทใส่หัว จับไปขังเอาปืนยิงใส่ประตูทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวไปฟังดิวเขาพูดเองว่าเพราะอะไรถึงเปิดเรื่องนี้ทำเอาหลายคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้และขอให้ความจริงเฉลยผ่านทางสาวดิวอีกด้วยเพราะอยากรู้หนักมากนั่นเองถ้าจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ที่มีความสนิทกับคุณดิวเท่าที่ทราบมาครั้งหนึ่งคุณดิวเคยถูกบุคคลที่เกี่ยวข้องในข่าวทำร้ายร่างกายตอนที่กำลังคบหากันอยู่ทำร้ายร่างกายอย่างหนักมีประเด็นในช่วง3 ปีก่อนที่ข่าวว่าดิวอริสราชอบเทงานอยู่ดีๆก็บอกว่าไม่สบายบางวันก็บอกมาไม่ไหว ตื่นสายต่างๆนานาในวงการก็เข็ดขยาดกับดิวเหลือเกินนั่นแหละครับเธอหายไปเพราะไปทำงานไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายนั่งกินข้าวอยู่เฉยๆวันดีคืนดีก็มีบุคคลนั้นเอามาม่ากึ่งสำเร็จรูปร้อนๆมาเทใส่หัว เอาคุณดิวไปขังเอาอาวุธปืนยิงใส่ประตูคุณดิวหลบไม่มีใครทราบหรอกครับเชื่อว่ามีการพ่วงกันมาหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังคุณดิวเขาพูดเองว่าเพราะอะไรถึงมาเปิดเผยเรื่องนี้ขอขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ